ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซนอลชนลิเวอร์พูล การต่อสู้ด้านแท็กติกในแดนกลางของสองยอดกุนซือ การเสมอกัน สองต่อ สอง ระหว่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลในบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ ถือเป็นเกมที่เรียกได้ว่าสู้กันในการวางแท็กติกแดนกลาง ซึ่งทั้งสองกุนซือต่างงัดเอากลยุทธ์ที่น่าสนใจมาห้ำหั่นกันจนจบ เก้าสิบ นาทีจริงอยู่ที่ผลเสมอไม่ดีกับทั้งคู่เพราะส่งให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก้าวขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงได้สำเร็จจากการเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตันเมื่อวันเสาร์แต่ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่านี่คือสกอร์ที่เหมาะสมที่สุดกับเกมที่สูสีคู่คี่กันขนาดนี้เมื่อกางดูภาพรวมของบิ๊กแมตช์นี้จะพบว่าครึ่งแรกเป็นของเจ้าถิ่นอย่างชัดเจน มิเกลอาร์เตต้ารู้ว่าจุดแข็งของลิเวอร์พูลคือพื้นที่กลางสนาม เขาจึงวางแผนให้เลนโดทอสซาและไคฮาแวตต้องคอยถอยลงมาช่วยแดนกลางเพื่อเพิ่มจำนวนผู้เล่นทำให้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และไรอันกราเฟนแบกสองมิดฟิลด์หงแดงที่ต้องคุมเกมและตัดบอลต้องเหนื่อยหนักในการรับมือกับการโอเวอร์โหลดนี้ ในขณะที่ครอบครองพื้นที่กลางสนามกุนซือชาวสเปนิชก็จัดการใช้จุดแข็งของตัวเองให้เป็นประโยชน์โดยการส่งบุคโยซาก้าลงเล่นฝั่งขวาเพื่อทำหน้าที่คุกคามแอนดรูโรเบิร์ตสันตั้งแต่ต้นเกมและมันก็ได้ผลเมื่อเขาควบบอลที่ได้จากการวางยาวของเบนไวท์เข้าไปยิงเสาแรกเป็นประตูขึ้นนำตั้งแต่ยังไม่ถึง สิบ นาทีแรก อาร์เนอร์ สล็อตก็ขึ้นชื่อเรื่องการแก้เกมเช่นกันเมื่อภาพรวมของลิเวอร์พูลดูย่ำแย่ใน สี่สิบห้า นาทีแรก เขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในช่วงพักครึ่งด้วยการดึงเคอร์ติสโจนที่ดูจะทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันตลอดครึ่งแรกลงมาเล่นในแนวลึกขึ้นเพื่อสร้างสามเหลี่ยมในแดนกลางจุดนี้ทำให้หงแดงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนอกจากนั้นสล็อตยังมีการเปลี่ยนตัวที่ชาญฉลาดด้วยการส่งโดมินิกโซโบสไลลงมาแทนแม็กอลิสเตอร์ในนาทีที่ หกสิบสาม การเปลี่ยนแปลงนี้เองที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีความแข็งแกร่งในแดนกลางมากขึ้นพละกำลังและการกดดันของโซโบทำให้กองกลางอาร์เซนอลผ่านบอลกันได้ยากขึ้นจังหวะประตูตีเสมอของโมฮาเหม็ดซาลาห์เป็นผลมาจากการปรับเปลี่ยนแท็กติกที่ยอดเยี่ยมบอลเริ่มจากโซโบสไลที่ลงมาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกผ่านมาที่เทนอเล็กซานเดอร์อาโนแทงต่อให้ดาร์วิน นูนเญซก่อนจะจบลงที่เท้าของดาวยิงชาวอียิปต์ อาร์เตต้าเผชิญกับปัญหาใหญ่เมื่อต้องเสียทั้งกาเบรียลและยูเรียนทิมเบอร์จากอาการบาดเจ็บทำให้ต้องปรับแผนรับมือในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายแต่แม้ลิเวอร์พูลจะครองบอลได้ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่กลับสร้างโอกาสยิงได้เพียงสองครั้งเท่านั้นสถิติที่น่าสนใจคือทีมของสล็อตยังคงไม่แพ้ใครในเกมเยือนทุกรายการทำให้เขากลายเป็นผู้จัดการทีมคนแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสาม ที่ไม่แพ้ เจ็ด เกมแรกขณะที่เดอะกันเนอร์ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งแม้จะต้องปรับเปลี่ยนแนวรับจนแทบจำหน้าไม่ได้ก็ตาม สำหรับผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมนี้ของฝั่งเจ้าบ้านต้องยกให้มิเกลเมริโนที่สมควรได้รับคำชมเป็นพิเศษ จากสถิติการเข้าสกัดและเข้าปะทะได้มากถึง ห้า ครั้ง เป็นรองแค่โทมัสปาเต้เท่านั้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและความสำคัญของเขาในเกมนี้ ในท้ายที่สุดการเสมอ สองต่อ สอง ถือเป็นผลการแข่งขันที่สมเหตุสมผลสำหรับทั้งสองทีม แม้ว่ามันจะทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูง แต่เส้นทางยังเหลืออีกยาวไกล การรักษาความสมดุลและการปรับเปลี่ยนแท็กติกของทั้งสองทีมทำให้เกมนี้กลายเป็นหนึ่งในเกมที่น่าจดจำของฤดูกาล เรอัลมาดริด เจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลเชื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กเรอัลมาดริดเตรียมย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดเพราะนักเตะมีความทะเยอทะยานที่จะได้รางวัลบัลลงดอร์มาครอบครอง สถานการณ์ของรองเทนกับหงแดงยังคงหาบทสรุปไม่ได้หลังนักเตะเหลือสัญญากับสโมสรจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้เท่านั้นโดยการเจรจาเรื่องขยายสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีความคืบหน้าและถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปนักเตะจะสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมต่างแดนได้ในเดือนมกราคมนี้ คาราเกอร์ซึ่งเป็นลูกหม้อของลิเวอร์พูลและก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในช่วงระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง สองพันสิบสาม เชื่อว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์วาดฝันอยากได้บัลลงดอร์มาประดับเกียรติสักครั้งในชีวิตและหากต้องการสมหวังคงต้องย้ายไปเล่นกับราชันชุดขาวเท่านั้นเพราะการอยู่กับเดอะเรดโอกาสแทบไม่มี เทรนต์เลือกความทะเยอทะยานที่จะได้รางวัลบัลลงดอร์ความคิดแรกของผมก็คือคุณจะไม่มีทางได้รางวัลนี้กับการเล่นเป็นแบ็คขวาที่ลิเวอร์พูลโดยปกติแล้วผู้ชนะบัลลงดอร์มักจะเล่นให้กับเรอัลมาดริดหรือบาร์ซ่าเมื่อผมเห็นแบบนั้นมันทำให้ผมคิดว่าเขาสนใจย้ายไปเล่นกับเรอัลมาดริดอดีตแนวรับทีมชาติอังกฤษซึ่งปัจจุบันหันมาเอาดีในการเป็นนักวิเคราะห์เกมระบุ เปิดเผยว่าเขาพูดอะไรกับลูกทีมลิเวอร์พูลของเขาในช่วงพักครึ่งในเกมกับอาร์เซนอลที่สถานการณ์ตอนนั้นทีมของเขากำลังตามหลังอยู่ สองต่อหนึ่ง คำถามคือถ้าคุณเผชิญหน้ากับอาร์เซนอลกับผู้จัดการทีมที่ทำงานที่นี่มา สี่หรือห้า ปีแล้วและเขาทำงานได้อย่างเหลือเชื่อที่นี่เพราะทีมของเขาสามารถเล่นได้หลากหลายรูปแบบพวกเขาเล่นในระบบ สี่ สาม สาม เสมอแต่วิธีที่พวกเขาวางตำแหน่งตัวเองทำได้ผมคิดว่าเขาเคยกล่าวไว้ว่า สี่สิบ รูปแบบที่แตกต่างกันผมก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันแน่แต่มีการกำหนดค่าที่แตกต่างกันมากมายดังนั้นคุณเตรียมแผนเกมคุณคาดหวังอะไรบางอย่างแต่คุณไม่สามารถบอกผู้เล่นของคุณถึง สี่สิบ ตัวเลือกที่แตกต่างกันได้ดังนั้นคุณจึงพยายามเตรียมพวกเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และตอนนี้พวกเขาเล่นโดยใช้ false nine ซึ่งบางทีพวกเขาอาจจะเล่นบ่อยกว่าแต่พวกเขาไม่ได้เล่นบ่อยนักกับฟูลแบ็กที่ขยับเข้าด้านในเราน่าจะเตรียมพวกเขาให้ดีกว่านี้หน่อยในครึ่งแรกจากที่เราเห็นในครึ่งแรกเราเสี่ยงมากขึ้นแต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญในครึ่งหลังก็คือเราใส่พลังเข้าไปมากขึ้นเราต้องกดดันใส่พวกเขามากขึ้นตั้งแต่ออกสตาร์ทในครึ่งหลังและผมเห็นว่าเรายังดำเนินต่อไปและผมเห็นว่าผู้เล่นของพวกเขาบางคนไม่สามารถไล่เพรสซิ่งหรือกดดันได้ในแบบครึ่งแรกได้แล้วแต่เราทำได้เพราะพวกเขาใช้พลังในการเข้าโจมตีเราทั้งหมดในครึ่งแรกและนั่นอาจช่วยเราสามารถพลิกเกมได้ในที่สุด ต้องยอมรับเลยว่าการแก้เกมในครึ่งหลังของอาร์เนอร์มันได้ผล การเห็นจุดที่ต้องแก้ไขและทำเลย โดยไม่รอเวลาให้เนิ่นนาน หรือรอให้ผู้เล่นบางคนดีขึ้น อาร์เนอร์เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจะทำให้ทีมดีขึ้น ไม่ใช่รอให้ผู้เล่นในสนามดีขึ้น แต่ถ้าคนไหนเล่นไม่ได้หรือไม่ได้อยู่ใน แค่ล็อกลมเบาๆเท่านั้นทำเอาผมสั่นไปถึงหัวใจ กราบใจลูกหมีจริงๆกับความนิ่งที่เรียนรู้มาจากพ่อหมีอลิสซอนเบเกอร์ นี่อาจจะเป็นจังหวะหรือภาพที่เราคุ้นตาถ้าคนนี้เป็นอลิสซอน แต่นี่เป็นเคลเลเฮอร์ จึงทั้งตกใจและทึ่งเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งคะแนนอันน่าพอใจของลิเวอร์พูลแต่ไม่คุ้มค่าเอาเสียเลยสำหรับอาร์เซนอลในเกมบิ๊กแมตช์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามเอมิเรตสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังถึงสองครั้งแต่เมื่อกลับออกมาด้วยผลเสมอสองต่อสองนั่นกลายเป็นว่าแฟนบอลหงแดงก็คงมีความสุขมากกว่าแฟนเจ้าถิ่นอาร์เซนอลที่เกือบจะได้สามคะแนนและต่อไปนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นอาร์เซนอลมีปัญหามากมายในแนวรับทั้งก่อนเริ่มเกมที่วิลเลียมเซเลบาติดโทษแบนและริคาโดคาลาฟิออรีได้รับบาดเจ็บและระหว่างเกมยูเรียนทิมเบอร์และกาเบรียลมากันเยสก็โชคร้ายได้รับบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปอีก เกมนี้อาร์เซนอลขึ้นนำไปก่อนจากบูคาโยซาก้าและลิเวอร์พูลตีเสมอจากเฟอร์กิลฟันไดก่อนที่เจ้าถิ่นจะขึ้นนำก่อนหมดครึ่งแรกจากมิเกลเมริโนและกลายเป็นหงแดงตามตีเสมออีกครั้งจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในช่วงท้ายเกมขณะเดียวกันในครั้งแรกทีมของมิเกลอาร์เตต้าเล่นได้เหนือกว่าลิเวอร์พูลชัดเจนและเป็นฝ่ายครองเกมบุกได้ตลอดและอีกสิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอลทำได้ดีมากในครึ่งแรกคือการกดดันลิเวอร์พูลจนไม่สามารถเล่นตามสไตล์ของตัวเองได้ถนัด ทีมของอาร์เนอ สล็อตได้แค่เล่นบอลยาวจากแนวรับโดยผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์อย่างเคอร์ติสโจนไรอันกราเฟนแบกและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดนตัดออกจากเกมไปส่วนแนวรุกอย่างซาร่าลุยดิอาสและดาวินนูนเยสแทบไม่มีโอกาสที่จะลุ้นประตูในภาพรวมดูเหมือนว่าหากอาร์เซนอลรักษาฟอร์มการเล่นได้ต่อเนื่องนั้นพวกเขาก็จะเก็บชัยชนะได้แบบไม่ยากเย็นนักแต่ครึ่งหลังกลายเป็นทีมของสล็อตที่กลับมาทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งจนยื้อแต้มกลับออกมาได้สำเร็จ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้